สวัสดีครับเพื่อนวันนี้จะมาแนะนำท่ากายภาพท่านนะครับ ฝึกเรื่องการยืนแล้วก็ฝึกให้ ขามันแข็งแรงขึ้นนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ด้วยครับ บล็อกโยคะแล้วเป็นบล็อกที่เป็นแนวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยใช้เพื่อในการที่จะวางเราจะเหยียบขาบนที่บล็อกนี้เลยครับ นี่ครับ ท่านี้จะมีทั้งหมด2ท่าคือว่าใช้1คือใช้ข้าง ที่ดีขึ้นเป็นฐาน ท่า2คือใช้ข้างที่อ่อนแรงขึ้นเป็นฐานครับ เราต้องใช้อยู่ใกล้กับผนังครับเนาะ เราจะใช้เวลาขึ้นเนี่ยใช้มือยันด้วยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตรายครับซึ่งท่านี้ถ้าเกิดว่าเรานั้นรู้สึกว่ายังกลัวอยู่หรือว่ายังไม่มั่นใจในการที่การยืนเราก็ ถ้ากลัวคือสำคัญคือไม่ต้องทำนะครับคือท่านี้ไม่ต้องทำเลย ครับแต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ทำได้หรือว่ามีคนที่ดูแลเราอยู่ข้างๆเพื่อเขาคอยช่วยเราเวลาเกิดฉุกเฉินขึ้นครับก็จะดีกว่าครับ นะดูครับท่านี้นะเราก็จะยกขาข้างดีขึ้นบนบล็อกแล้วก็ ใช้ข้างเอาแรงเตะไปหน้าแล้วก็วางลง แล้วก็ถอยหลังแล้วก็ยกขึ้น แล้วข้างเอาแรงเตะมาข้างหลังแล้ววางลงแค่นี้ครับง่ายเนาะ ดูครับง่ายเนาะ คือบอกว่าหลักที่ถูกต้องเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เตะไว้นั่นเนี่ยเวลาลงเนี่ยต้องเป็นใช้ส้นลงก่อน ทำไปแล้วคนที่ป่วยเนี่ยฟุตดอกเนี่ยคือมันจะปลายลงก่อนใช่ไหมแต่ว่าจริงแล้วของเราเวลาที่คนเดินปกติเนี่ย เขาจะใช้ส้นลงก่อนเนาะ เราป่วยแล้วก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ นะ ดูนะครับ แล้วก็เวลาที่เรายกขาขึ้นเนี่ยข้างเอาแรงเนี่ยเวลากล้ามเนื้อต้องยกขึ้นเนี่ยมันจะเก่งขึ้นเพื่อ ใช้แรงกระที่ยกสู้แรงโน้มถ่วงขึ้นมาเนาะ ลองดูนะครับ นะ ใช้ข้างดีขึ้นก่อนนะครับ ขึ้นครับ ใส่มือหน้า แล้วก็วางลงนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ดึงลงดึงกลับมาไปข้างหลังบ้างครับ แค่นี้ครับ10 ทีนะครับ เตะมาหน้า สังเกตว่าเวลาผมยกขาเนี่ยพอยกขึ้นเนี่ยมันจะหยิกหยิกละเพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อเยอะนะครับ สมองเราเพี้ยนอยู่นะครับเรื่องการจิกเก่งจิกนะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ ท่าหนึ่งครับ โอเคนี้ดูมุมนี้มานะครับ หมุนมั่ง ได้คือบอกว่าเราใช้ข้างดีขึ้นก่อนครับ แล้วก็ ครับ ยกนะเตะขาไปหน้า แล้วบอกแล้วขามันจะพอยกขึ้นเนี่ยมันจะเกร็งครับมันจะเริ่มจิกขึ้น พยายามให้ไปให้ซ่อนลงก่อนครับ ไปหลัง ไปหน้าครับนี่ครับ ครับ ท่าสองครับแล้วก็จะใช้ข้างแรงขึ้นมั่ง ท่านี้ยากกว่าครับมันต้องใช้การข่มเข่า ต้องใช้การข่มเข่าการที่เพื่อเราจะสามารถ เก่งเวลาช่วงบาลงนะครับ แล้วก็ย่ำหน่อยครับเพื่อเราจะ มีพื้นที่การที่ขาซ้ายลงนะ ดูนะครับ ใช้ขาขวาเป็นฐานนะตอนนี้ข้างแรงเป็นฐานนะ ขึ้น ยกเตะไม่หน้าจังหวะลงเนี่ย ท่านี้อันตรายมากครับจังหวะลงเนี่ยมันเก่งเยอะมากครับเก่งเข่าเยอะ จะช่วยเราในการฝึกเก่งเข่านะครับ ทำนี้เหมือนเดิมครับ10 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ เตะไม่หน้า จังหวะลงเนี่ย ยากมากนะครับ อันตรายด้วยถ้าเราไม่เจอก็จะทำนะครับอันนี้ เนาะ ดูนี้นี่มากครับ ใช้ข้าวแรงขึ้นนะครับนี้ตัวนี้ ข้าวแรงขึ้นนะครับ ใช้ข้างดีเตะมาหน้าครับ ถ้าว่าลงเนี่ยมันเก่งเข่าเยอะนะครับเนี่ย นี่ครับ ใช้ข้างดีครับเตะมาหน้านะครับ ยากมากครับท่านี้เนาะ มานี่ครับเพื่อนครับลองไปทำดูดูนะครับขอให้ทุกคนดีขึ้นครับสวัสดีครับ